สวัสดีครับทุกท่านเจอกับเมนูแซ่บกันอีกแล้วครับ นี่เลยครับเราได้เนื้อคอหมูมา เราจะหมักแบบ ย่างเลยนะครับ นำช้อนส้อมมาแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มลงไปที่เนื้อหมูครับ ทำการหมักเลยนะครับ น้ำตาลปี๊บไม่มีเราใช้น้ำตาลทรายแดงครับน้ำตาลทรายแดงก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ใส่ลงไปอย่างละหนึ่งครับ แล้วด้วยน้ำมันหอยก็1ช้อนตวงเรานะครับ ตามด้วย ซีอิ๊วขาวก็ประมาณ1ช้อนตวงเลยครับ ตามด้วย รสดีครับรสดีหมู1ช้อน ใส่ผงนัวเข้าไปนิดนึงครับใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะครับแต่ผมชอบครับผมใส่ไปนิดนึง แล้วก็ใส่นี่ครับ ซีอิ๊วดำหวานสักนิดนึงเพิ่มสีสันให้เนื้อหมูเราสวยๆนะครับแล้วก็ขยำขยำให้เข้ากัน ใส่นมสดลงไปอีกสักประมาณ1ช้อนนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ทำการหมักครับทำการหมักทิ้งไว้ประมาณ 10-20 หรือ 30 นาทีก็ได้ครับ สูตรหมักแบบเร่งด่วนครับ กระเทียมแล้วก็พริกไทย รากผักชีผม ไม่เอาใส่นะครับเพราะว่าเวลาเราไปย่างมันจะทำให้เนื้อหมูเราไหม้พวก พริกไทยพวก รากผักชีครับเนื้อหมูเราจะไม่สวยครับ หมักให้เข้ากันแล้วเตรียมพร้อมสำหรับการย่างไฟเลยนะครับ นี่ครับ ไฟปานกลางนะครับอย่าแรงมากครับถ้าแรงมากเราเอาขี้เถ้ากบไว้ นำเนื้อหมูที่เราหมักขึ้นไปบนตะแกรงครับย่างไฟเลย ถ้าไฟแรงเราก็ต้องเอาขี้เถ้าใส่ลงไปนะครับ ย่างไปเรื่อยๆครับ ให้สุก พอประมาณครับ สุกสัก 70 หรือ 80% ครับเพราะว่าเนื้อตัวนี้เราจะเอาไปทำเป็นน้ำตกคอหมูย่างนะครับ สูตรนี้ถ้าทำเป็นคอหมูย่างทานเลยก็ได้นะครับสูตรแบบ รวดเร็วเร่งด่วนครับ ผมลองหมักดูทำกินดูแล้วครับอร่อยครับผม จะออกหวานนิดๆครับสูตรนี้ นี่ครับย่างให้สีเหลืองสวยงามครับ น่าทานมากเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับก็เอาใส่จานไว้ ทำการซอยเพื่อไปทำเป็น น้ำตกคอหมูย่างครับ เนี่ยถ้าอย่างนี้ถ้าใครจะนำไปทานเป็นคอหมูย่างก็ได้เลยนะครับถ้าใครไม่ชอบมันก็เลือกเอา เนื้อคอหมูย่างที่ไม่ค่อยมี มันติดมาก็ได้นะครับหรือจะเอาเป็นเนื้อสันคอหมูก็ได้มาทำเป็นน้ำตกคอหมูย่าง เรียบร้อยก็ลงหม้อครับที่เห็นที่น้ำในหม้อนั้นคือน้ำหมักที่เราเหลือไว้นะครับจะเอาไปผสมกับน้ำครับทำเป็นน้ำซุป เสร็จแล้วก็เอาเนื้อหมูที่เราหั่นไว้เมื่อกี้ครับขึ้นตั้งเตาถ่านวันนี้ใช้เตาถ่านนะครับ นิยมใช้เตาถ่านเอาเพราะว่าเตาแก๊สบางทีความอร่อยจะสู้เตาถ่านไม่ได้ นี่ครับ เต็มที่เลยนะครับใส่น้ำลงไปครับ ใส่น้ำเปล่าลงไป ในนั้นมีน้ำซุปอยู่แล้วนะครับรวนครับรวนให้เนื้อหมูสุก สุกได้ที่แล้วก็เอาขึ้นมาพักไว้ครับทำการ ปรุงรสชาติครับใส่ใบมะกรูดซอยลงไปหอมแดงซอยลงไปครับ ตามด้วยพริกป่นครับอย่างละหนึ่งก่อนนะครับ ตามด้วย ยายชูครับ ตามด้วยน้ำปลานิดนึงครับ ตามด้วยข้าวคั่วที่เราคั่วไว้เมื่อกี้ครับหอมๆครับ น้ำมะนาวครับชอบเปรี้ยวมากก็ใส่เยอะนะครับ ชอบเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยถ้าลูกหนึ่งก็เปรี้ยวมากก็ใส่หมดลูกเลย ถ้าไม่เปรี้ยวถ้าเปรี้ยวน้อยก็ใส่ครึ่งเดียวพอครับ เรียบร้อยครับ ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ครับต้นหอม3อย่างครับต้นหอม ผักชีชีไปเรื่อยครับคนให้เข้ากัน เป็นอันเสร็จครับผม น้ำตกคอหมูย่างสูตรหมักแบบรวดเร็วเร่งด่วนครับ ลองมาทำทานดูครับรับรองว่าเด็ดแน่นอนครับสูตรนี้ ทำกินง่ายๆครับ รสชาติจะใกล้เคียงกันกับที่เราไปซื้อตามร้านขายลาบก้อยทั่วไปเลยนะครับสูตรคล้ายๆกันเลย